เมื่อกี้ก็ คนมานะครับ เราก็จะมาต่อ EP 2 กันเลยนะครับ ก็จะถอด mark ตั้ง mark แล้วก็ ถอดชุดปั๊มออกนะครับ ถอดชุดปั๊มออก ก็จะมีน็อต อยู่4ตัว ข้าง ตัวหน้าแล้วก็หลังนะครับ ลำดับแรกก็ขอถอด หัวฉีดก่อน ถอดหัวฉีดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถอดหัวฉีดก่อน หัวฉีดนี่เราไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ บางคนนี่ขันโอ้แป๊บขาดก็มีนะครับ อันตราย บางทีอันตรายนะครับ หัวฉีดนี่ก็ถ้าเราถอดออกไปนี่ ก็จะไม่มีน้ำมันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะตัดคลิปให้มันสั้นลงนะครับ ทำเป็น EP EP ไปเพราะว่า อยากให้คนดูดูอย่างละเอียด เพราะว่างานพวกนี้ก็เป็นงานละเอียดอ่อนทั้งหมดเลยนะครับ ถอดชุดสายไฟ สายวัดรอบ อันนี้ก็สายจุดปั๊มนะครับ สายจุดปั๊มนี่ก็จะเป็นเบอร์8เบอร์8นะครับ เบอร์8เราจะถอดออกเลย หากรถท่านมีปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำมัน เราก็ต้องให้ช่างที่มีประสบการณ์เช็คดูให้เรานะครับ ไม่ว่า จะงานไหนก็ช่าง อ้าวทำไมถอดไม่ออกเลยเนี่ย ปั๊ม เพราะว่างานพวกนี้มันรายละเอียดมันสูงครับ รายละเอียดสูงจริงๆ งานละเอียดนี่โอ้โหสุด เหมือนกับเรียนเลยครับ กับเรียนใหม่เลย บางคนก็ถอดไม่เป็นอยู่ครับ ไม่รู้จักหลักสูตรเขา ถอดออกเลย ค่อยต่อใหม่นะครับค่อยต่อใหม่ ลืมไป ก็ถอด แล้วอย่าลืมถอดไอ้น้ำมันสายน้ำมันเข้าข้างล่างด้วยนะครับ จะถอดออกแล้วก็ ถอดแป๊บหัวฉีดออกเลยนะครับ แป๊บหัวฉีดก็จะใช้เบอร์17ใช้เบอร์17นะครับ ในการถอดออก จะใช้เบอร์17ในการถอดเพราะว่า ถ้าเราไปใช้เบอร์อื่นก็ หรือว่าเบอร์18เบอร์19เนี่ย บางทีก็จะขันไม่ออกเผลอๆทำให้แป๊บ พวกหัวแป๊บนี่ ขาด หรือว่าหัวแป๊บนี่ ปีนเกลียวนะครับ ถ้าพูดไม่ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ EP นี้ก็จะเป็น วิธีการถอดแป๊บ วิธีการถอดแป๊บ ก็ทนดูไปเอานะครับ ทนดูไปเอา ผมก็จะลงไล่ๆกันนี่แหละนะครับ จะตัดหลายคลิปหน่อยเพราะว่า รายละเอียดมันเยอะ ถ้าเราทำครั้งแรกแล้วก็ค่อยๆทำไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปทำเร็ว ดูรายละเอียดดีๆ นะครับ ดูรายละเอียดให้มันดีๆ หลังจากถอดแล้วก็ ต่อไปก็จะถอดตัวปั๊ม